ไอ้พวกผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันเปรียบดังหมาต้องส่งเสือไปดูแลพื้นที่ แล้ว รัฐบาลตั้งคนไป เอาแมวไปมันก็ไปโดนหมาตบไปสิ
แต่วันนั้นแต่วันนั้นแต่วันนั้นพี่เรวัตบอกว่าส่งหมาชิสุไปนะ
เนี่ยเนี่ยมันกำลังมัน หมาชิสุเนี่ยมันน่ารัก
อ่า
มันน่ารักเลียแข้งเลียขาแล้วก็เจริญก้าวหน้าหมาชิสุเนี่ยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ส่งแมวไปเลยมันก็อยู่ใต้อำนาจหมา
เข้าใจ ครับ
แล้วผมไม่ค่อยชอบไอ้พวกหมาเห่าๆเนี่ย
อ่านะฮะ
ไอ้เหมือนกับ พี่มือปืน
อืม พี่มือปืน
พี่มือปืนทำไมฮะ
พี่มือปืนมาพูด
อ่า ตายอย่างหมา
ตายน้องเขาตายแบบหมาพิษบู
ตายยังหมาพิษบู
แต่คนก็บอก ไอ้นี่มันก้าวร้าว
อืม
อืม
หน้าตายแบบน้องมันเฮ้ยคุณไม่ต้องห่วงอะ
อันดับแรกนะ คือผมไม่สัมภาษณ์ดีกว่า เพราะมันจบแล้วพี่ น้องผมมันตาย ตายไม่ว่าตายอย่างหมาด้วยผมก็ภูมิใจว่ามันตายอย่างหมา หมาพิษบูไม่ใช่หมาที่ฉุก จบแล้วพี่นะ ผมผมมีอารมณ์เหมือนกันแหละพี่เพราะตระกูลบ้านผม ลุงผมเป็นกำนัน ผมรู้จักกันหมดแล้วครับ คนมีความศักดิ์ศรีก็ผมถึงบอกผมติดใจพี่ช่วยผมได้ไหมล่ะ แค่นั้นแหละพี่
อ่าฮะ
คุณเนี่ยอยู่บ้านโป่งผมเนี่ยเป็นผู้กำกับบ้านโป่ง
อืม
ลูกน้องเต็มภาคเจ็ดเต็มบ้านโป่งเลย
อืม
อย่าเห่า
นี่
อย่าเห่า
อืม
อ่ะ
น้องมึงเนี่ยไปยิงตำรวจตายครอบครัวเขาไม่เกี่ยวเมียไม่เกี่ยวลูกไม่เกี่ยว มึงก็อย่าเกี่ยว
อืม
เข้าใจไหม
อืม
ได้มีโอกาสสวดศพน้องมึงคืนแล้วนะ
อืม
เออ กูดูแล้วหมั่นไส้